หานี่นั่นผู้ที่ทรงมรรคทรงผลท่านหยุดแสวงหาแล้วนั่น ไม่มีคำว่าแสวงหาอยู่ตลอดอนันตการ เห็นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกแสวงหาไหมล่ะเห็นนี่ คนในพระสูตรไหนก็ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกแสวงหา ที่ มันยุ่งเหยิงวุ่นวาย ถ้าแสวงหาแสวงหาปัจจัยสี่ เล็กๆน้อยๆผ้าจีวรที่มันขาดวิ่น บาตร บริขารเปรตก็เท่านั้น นั่นที่พระที่อาศัยก็ไม่เห็นว่าแสวงหาอะไร นั่นเงื้อมผาป่าไม้ป่าโลกชัดป่าช้าป่าเหี่ยวนู่น สถานที่พระธรรมจิตภาวนาเพื่อละกิเลสได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นั่น พิจารณาคนตายเกลื่อนกลอยู่นั่น นั่นป่าช้าภายนอกป่าช้าภายใน พอหมดเลยเนี่ยทุกวันนี้มันมีอะไรล่ะ ห้องแอร์อย่างดีนะ ประดับประดาอลังการงานสร้างอย่างดีนะในวัดบารามนี่ เออ อันนี้เท่าไหร่ล่ะ อืมอันนี้เท่าไหร่ล่ะหลังคานี่เอ้ย ศาลานี่โอ้ พันล้านว่ะ เจดีย์เท่าไหร่แล้วนี่พันล้าน หรือหลายพันล้านก็สาธุก็ไม่ได้ว่านะ เราก็ไม่ได้แค่เข้าเข้าเข้าไก่หรอกถาวรวัตถุนั่น แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของพวกเรา ที่เป็นพระเป็นสมณะนี่มันเป็นหน้าที่ของโยมเขาผู้มีทรัพย์ทรัพย์สมบัติในสมัยก่อน ราชาพระมหากษัตริย์เศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งพระเจ้าพิมพิสารนั่น ลองคิดพิจารณาดูดิพระเจ้าพิมพิสารบ้าง เศรษฐีกระดุมพีผู้มั่งคั่งบ้างพระนางวิสาขาบ้างไปงั้น พินทิกาเศรษฐีบ้างโอ้ยสาหลายต่อหลาย มีแต่ระดับ มีเงินมีทองกองเท่าภูเขานี่ เป็นผู้ที่สร้างวัดวาราม แต่ทุกวันนี้พระเป็นผู้ที่ เป็นแนวหน้าออกเรียกเลยซองเขียวซองขาว ต่างกันไหมล่ะ ไม่เคารพพ่อตัวเองเลยเหรอ นั่นในเวลาเราพูดขึ้นก็บอกว่าเราไม่เอาหมู่ไม่เอาพวก หมู่พวกที่ทำลายศาสนาเราเอาเหรอ เดี๋ยวลูกๆกับหลานต่อไปเขาจะรู้เรื่องพระศาสนาหรือถ้าเราไม่สอนเขาอะ นั่นถึงหากจะมีลาภสักการะ ที่ว่ามันมากด้วยเหตุ ที่สร้างบุญกุศลมาธรรมะ น่าจะเผยออกไปเผยออกไป เป็นพระใบ้ เดี๋ยวลูกลูกศิษย์ลูกหาจะรู้เรื่องอะไร เฉยไม่พูดไม่จาอะไรมันก็ไม่ถูก เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้ามันสื่อสารกันด้วยคำพูดพระแปดหมื่นสี่พันกันนี่พระพุทธเจ้าเป็นผู้บอกเป็นผู้สอนเป็นผู้ที่เทศนาสั่งสอนพวกเรานะไม่ใช่ว่าออกจากพระใบ้ออกจากศาสดาใบ้นะ นี่พวกเราคิดดูดิ เรื่องธรรมเรื่องวินัยเรื่องบุญเรื่องบาป นั่นมีหมดอนุอภิปถาห้าอย่าง ก็ออกจากผู้ที่มี วาจาที่เป็นสัมมาวาจาหรือเป็นวาจาที่ไพเราะสนอโหปิยวาจา คือพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าไปออกจากพวกเปรตพวกผีตัวไหนนี่ ไม่ใช่ว่าเป็นศาสดาใบ้นี่ตรัสรู้แล้วนั่งอยู่เฉยๆเขาจะมาทำบุญเขาจะรู้เรื่องได้ยังไงอ่ะ อ้าวแล้วทุกวันนี้มีใครรู้เรื่องพุทธศาสนาไหมอ่ะ มีแต่ประเพณีต่อกันมาต่อกันมาประเพณีเปรตประเพณีผี แห่แหนกันบุญนั่นน่ะ นั่น บุญจริงๆแห่แหนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ งั้นไม่ได้แห่แหนด้วยสุราไม่ได้แห่แหนด้วยพวกเต้นงองงองเงงเงงพวกเปรตพวกผีอย่างนี้มันไม่มีนี่ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกแต่เราพูดให้ฟังแค่นั้นแหละ ก็แล้วแต่ทางโลกเขาเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่กฐินเน่ากฐินเหม็นบุญเน่าบุญเหม็น นั่น มันจะได้บุญอะไร เพราะบุญนี่ เกิดขึ้นที่กายที่วาจาใจที่เป็นบุญเป็นกุศลเคารพผู้ที่บัญญัติเรื่องบุญเรื่องกุศล ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนใช่ไหมล่ะนี่เราเป็นศาสนาพุทธนี่พระเจ้ามันจะยังไงเราก็ทำตามที่ อันนี้มันนอกธรรมนอกวินัยหมด มันก็เลยเป็นบุญประเพณีเข้าใจอย่างตอนนี้บุญประเพณี มันเป็นเพียงประเพณีของพวกเราที่สร้างที่ทำมา ว่าบุญบวชต้องทำอย่างนี้บุญกฐินต้องทำอย่างนี้ เราไม่ได้เอาหลักคำสอนของพระเจ้ามาเผยแผ่เลยว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติการทำกฐินทำอย่างนี้บุญบวชทำอย่างนี้ นั่นทานบารมีทำอย่างนี้ศีลบารมีทำอย่างนี้ภาวนาบารมีทำอย่างนี้แต่พวกเรามันไม่คิดนี่ ไม่ได้คิดตามธรรมตามวินัยไม่คิดจะเอาเปรตเอาผีนี่ แยกวัดวารามกันเป็นวัดพ่อตาลูกเขยขึ้นอ้าวพอได้ลาภจากกันละ มึงทำอย่างนี้ได้ได้มากูทำอย่างนี้นั่น ออกรุ่นนี้รู้สึกว่าเด่นดังก็ออกเกิดกัน ขายกัน เห็นจตุคามรามปามช่วงนั้นเห็นไหม แล้วได้อะไรดีขึ้นมาเลย ก็ไม่เห็นว่ามันมีอะไรที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ขึ้นมานี่ เพราะอันนั้นเป็นเพียงวัตถุ สอนใครก็ไม่ได้ นี่แหละ มันก็เลยทำให้ศาสนาเราเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป พอเราออกมาเทศหน่อยก็บอกว่าเราอยากเด่นอยากดังอีก นั่นผู้รู้ไม่พูดหรอกก็ว่านั่น เปรตผีไหมมันพูด ศาสนานี้เป็นศาสนาที่ใช้วาจาคำสอนมีหลักมีเกณฑ์ไม่ใช่ว่าเป็นศาสนาใบ ที่พูดขึ้นมันพูดนี้มันนอกธรรมนอกวินัยกันหมดในพวกเรานั่นเป็นอย่างนั้น เนี่ยก็เลยเป็นดังที่เห็น ไปไหนมาไหนก็เอาแยกวัดวารามกัน เพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเดือนยอนั่น แต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นนี่เราอยู่นี่ด้วยความจำเป็นจำยอมของเรา ถ้าเป็นไปได้นี่โอ้ยเราอยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวจนตายจนตายจนตายเขาไม่เข้ามายุ่งหรอก นี่เพราะความเสื่อมของศาสนาเราก็เห็นอยู่ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นนี่เรามีหูมีตา มีหัวใจของเราอยู่นี่ไม่ใช่เราเป็นเปรตเป็นผีใช่ไหมล่ะมันเสื่อมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาว่าเสื่อมมาแล้วนานแล้ว ก็ใครเป็นผู้ทำก็พระเราเป็นผู้ทำแต่ว่าเรามาสอนลูกสอนหลานสอนอุบาสกกามันก็ไม่เป็นนะลูกนะ อันนี้มันไม่เป็นเหมือนที่เราคิดที่ สอนก็เอาอย่างอื่นไปสอน นี่เอาเครื่องรางของขลังไปสอน เออ นั่นแหละเอาเครื่องเซ่นบวงสรวงไปสอน เอาการฟ้อนรำขับร้องไปเด้งไปเด้าต่อหน้าพระพุทธรูปไปสอน มันเอางั้นเหรอ มันไม่ไปจมไปในมหาเวจีนรกหมดเลย นั่นแหละจะไม่ให้หลวงปู่เรียกว่าวัดพ่อตาวัดลูกเขยสร้างวัดวารามเพื่อหาอยู่หากิน โอ้จะให้หลวงปู่เรียกว่ายังไง ไม่ได้เอาธรรมไม่เอาไม่เอาวินัยออกมาเผยแผ่ ไม่เอาหลักคำสอนออกมาเผยแผ่เพื่อความปรองดองในหมู่ในคณะ นั่น พระพุทธเจ้าบัญญัติธรรมบัญญัติวินัยนี่ก็เพื่อผู้ที่แก้ยากแค่นั้นเอง คือพวกที่หน้าด้านพระหน้าด้าน พระไม่มียางอายและเพื่อความสามัคคีในหมู่คณะ เนี่ย คือเพื่อคือเพื่อความสามัคคีในหมู่สงฆ์ นี่หลวงปู่ตัดต้นออกมารวมๆแค่นั้น คือบัญญัติพระวินัยนี่ พวกบัญญัติไว้นี่ เพื่อพิสูจน์ที่มันสอนยากพิสูจน์มันหน้าด้าน พวกเปรตพวกผีพวก หมูพวกหมาที่มันมาเกิดเยอะ แล้วก็เพื่อส่วนรวมในคณะสงฆ์ แต่นี้มีไหมล่ะถ้าพระมีวินัยครองใจมันไม่ทะเลาะกันหรอกลูก จะทะเลาะกันทำไมก็วินัยพระวินัยก็มีอยู่นี่พอบวชมาก็ละกิเลสละกิเลสพูดก็เป็นอย่างเดียวกันวัดนี้ก็พูดขึ้นก็คือจบ เพราะนี่คือธรรมนี่คือวินัยอ่ะ ก็บอกว่าตานานาจิตตังเอ้านานาจิตตังแล้วบวชมหาวิมานอะไรอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เธอจะมาจากตระกูลไหนก็ตามนี่คำสอนของพระพุทธเจ้า ราชาพระมหากษัตริย์เศรษฐีก็ดุมปีผู้มั่งคั่งก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยธรรมด้วยวินัย อาจจะว่าไงล่ะ ข้าพเจ้าออกมาจากตระกูลนี้นะเออเธอเธอต้องยกข้าพเจ้าขึ้นมานะมันก็ไม่มีนี่ เห็นไหมเนาะพระมหากบินน่ะ ออกมาจากตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ นี่ยกแค่นี้ก็คือพอแล้วนี่แล้วเป็นยังไงมีใครดูแลอุปถากบ้างไหมล่ะไปรูปเดียวเข้าป่าเข้าเขาไปทำจิตแต่ภาวนาโน่นเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผล นั่นมันถูกต้องดีงามเป็นอย่างนั้นทุกวันนี้ไม่เป็น ออกจากตระกูลที่ไม่มีอะไรเลย เออเข้ามาอยู่สถานที่ที่ดีที่พักที่อาศัยดีนอนห้องแอร์โน่นทุกวันนี้นั่น เป็นอย่างนั้นมันคนละโลก มันก็ค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปดังที่พวกเราเห็นนี่อันนี้เพียงพูดให้ฟัง